โอ้ย พี่น้องครับ คันโกงอีกแล้วครับ โอ้ย ดู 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 ดูคันครับ เบิ่งคันครับ เปียกๆ เลย โอ้โห โอ้ย ดู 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 เหยื่อปูนาครับ ขัดใส่ โอ้ย ของ โอ้ย ตัวปลาครับ โอ้ย น้ำขุ่นเลยครับผม โอ้ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ปลาค่อเฒ่า ปลาค่อเฒ่าพี่น้อง โอ้ย ใส่ปลา เอ้ยยา โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งศอกผมครับนี่ ยาวศอกหนึ่งนะครับนี่ เบิ่งมือ โอ้โห โอ้ย โอ้ย